ก็บอกเมื่อคุณมีแรงปรารถนาบอกว่าพลังงานนี่จะวิ่งเข้ามาหาตัวเรา เมื่อเรามีแรงปรารถนาใช่ไหมเราใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยมาช่วย กฎแรงดึงดูดมาช่วยทุกด้านเลยทั้งการคิดบวกอันนี้ก็เป็นกฎแรงดึงดูด <laughs> พี่อรุณาเพิ่งมาใช่ไหมเออจะไปแล้วนะพอตอบไปแล้วไงได้แล้วนะครับ ได้แล้วอ่าเอาให้ดูอีกรูปหนึ่ง จะได้จำได้ อุตส่าห์วาดเลย นี่ เรามีความสุข เราคิดบวกคิดดีพูดดีวาจาดีอ่ามาอยู่ในโหมดนี้อารมณ์ดีอยู่ในคลื่นสูงได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเราได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่านั้น สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยจะบรรลุได้เมื่อเราใช้ตรงนี้เข้ามาช่วย ใช้การปล่อยวางอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้รวมกันกับกฎแรงดึงดูดจึงกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม เคลียร์ไหมอันนี้มามาย้ำเลยนะมาย้ำให้เราได้แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่นี้เองแค่นี้เองแค่นี้เอง กฎแรงดึงดูดบวกกับการปล่อยวาง สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ย จะเกิดผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามีแรงปรารถนาพลังงานจะวิ่งเข้ามาหาเรามันแค่วิ่งมาแต่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นมันวิ่งเข้ามาแล้วนะครับระหว่างนั้นเราต่อเนื่องในการที่จะส่งคลื่นต่อเนื่องในการใช้กฎแรงดึงดูดที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราลงมือทำ ลงมือทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคลียร์นะเคลียร์นะ เห็นไหม การปล่อยวางเนี่ยที่เราพูดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆปั๊บกลายเป็น main หลักเลยแม่งกลายเป็นกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยความสำคัญของมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้รับผลลัพธ์หรือไม่ได้รับผลลัพธ์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นั้นปล่อยวางได้ทำไมเราต้องนั่งสมาธิทำไมจิตเราต้องว่าง เนี่ยนี่เป็นต้นเหตุของการที่เราปล่อยวางได้ เมื่อเราปล่อยวางได้ปล่อยวางเป็น ปล่อยวางได้ปล่อยวางเป็นใช้กฎแรงดึงดูดเป็น ผลลัพธ์ที่เราปรารถนาเนี่ยจึงบรรลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราได้ยินมาเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้งแล้วได้ยินมาเป็นปีแล้ว แต่วันนี้อยากให้จำเข้าไปในเข้าไปในดวงจิตดวงใจของของเราทุกคนว่าเฮ้ย เราต้องหัดปล่อยวางนะเราต้องหัดปล่อยวางต้องปล่อยวางให้เป็นปล่อยวางให้เป็น ใช้กฎแรงดูดใช้กฎแรงดึงดูดทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ปล่อยวางให้เป็น มันเป็นพลังพลังงานที่จะรวมตัวกันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ จำแบบนี้ง่ายเลยใช่ไหมอ่าเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเพราะว่า เพราะว่าหนึ่ง ผมว่าเมื่อเราปล่อยอ่ะเมื่อเราปล่อยอ่ะ เมื่อเราปล่อย เมื่อเราปล่อยพี่โอมันมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเมื่อเราปล่อย เมื่อเราปล่อยอันนี้มาขยี้เรื่องนี้โดยตรงเลยนะเราจะได้แบบ ทะลุทะลวงไปเลยเมื่อเราปล่อยมันจะเกิดอะไรลุกขึ้นรู้ไหมเมื่อเราปล่อย อ่ะเมื่อเราปล่อยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราปล่อยวาง มันจะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยวางแล้วใจมันจะเบาใช่ปล่อยวางแล้วมันจะอิสระ ปล่อยวางแล้วมันเหมือนเราลอยในอากาศปล่อยวางแล้ว ยังไงต่อปล่อยวางแล้วยังไงเรารู้สึกยังไงเอาความรู้สึกของตัวเองเลยทุกคนถาโถมคำตอบมาเลยเมื่อเราปล่อยวางแล้วเรารู้สึกยังไง เหมือนเมื่อเราปล่อยวางแล้วเรารู้สึกยังไงเอาจากเอาจากความรู้สึกของเราเลยเมื่อเราปล่อยวาง เราจะได้ รับรู้แล้วก็ทีหลังไม่ต้องจำแล้วเพราะมันเข้าไปในจิตใต้สำนึกเราแล้ว ฟินปล่อยวางแล้วโล่ง ปล่อยวางแล้วโล่ง โปร่งสบาย ปล่อยวางแล้วไงต่อเอามาเลยถาโถมเข้ามาคอมเมนต์มาเลยโล่งสบายใช่เลยเนี่ยใช่ถูกหมดเลยถูกทางเลย เราเราเราจะได้ได้ต่อเข้าไปในจิตใต้สำนึกเราปล่อยวางแล้วมันจะเบาอันนี้อันนี้คือเราถือไว้ไงเราถือไว้ อันนี้สมมติ หนักหนึ่งกิโลหนักหนึ่งกิโลหนักไหม นะหนึ่งกิโลสมมติอันนี้หนักหนึ่งกิโลเราถือเราถือไว้ หนักปล่อยปล่อยวาง คือเบา ถ้าถือไว้เนี่ยคือหนัก วันนี้ไม่อยากตียุงไปก่อน ปล่อยวางมันเบาสบายเนี่ย วางแล้ววางแล้วนะวางปล่อยวาง วางแล้ววางแปลว่าไม่กังวลวางแปลว่า วางแปลว่าเชื่อใจ ไม่หายหรอกมันอยู่ตรงนี้ไงมันไม่หายไม่ต้องไปกลัวบางคนนะยึดมั่นถือมั่นไว้ ยึดมั่นถือมั่นหนักหนัก หนักเอาไปไหนไปด้วยเอาไปไหนเอาไปด้วย <laughs> กลัวหายกลัวไม่ได้ พอปล่อยพอปล่อยแปลว่าเชื่อใจไงคำว่าปล่อยนี่มันตรงคำว่าเชื่อนะ ปล่อยเนี่ยมันตรงกับคำว่าเชื่อปล่อยเนี่ยแปลว่าเชื่อใจไง ปล่อยนี่ก็คือเชื่อว่าได้รับแล้วเรียบร้อยแล้ว จึงปล่อยออกไปเชื่อปล่อยเท่ากับเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไง ไอ้คนที่ไม่เชื่อก็จะถือไว้ ไม่มั่นใจลังเลสงสัยมันก็เลยหนัก มันหนักมันหนักอยู่ที่ไหนมันไม่ได้หนักอยู่ที่มือเราน่ะ มันหนักมันหนักอยู่ในจิตของเรามันหนักอยู่ในความคิดของเรา ไอ้ตรงนี้มันหนักมันหนักกว่าหิน ก้อนหินเป็นเป็นร้อยร้อยกิโล มันหนักกว่าข้าวเป็นตันๆนะถ้ามันหนักอยู่ในนี้นะ ในเนี้ยถ้ามันหนักเนี่ยมันหนักอกหนักใจ นั่นแหละมันหนัก พอมันหนักมันก็เลยกลายเป็นเอียงไงไม่ balance ไม่ balance